สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ ผมนายประเจิญศักดิ์สาธุธรรมนะครับ เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่ม เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เข้าร่วมโครงการนี้เป็นสระของโครงการนะครับ เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ของกระทรวงเกษตร และสหกรณ์นะครับ โดยมีหลายหน่วยงานนะครับ รับผิดชอบนะครับ ตั้งแต่เกษตรสหกรณ์นะครับ เกษตรจังหวัด ประมงนะครับ ปศุสัตว์ และก็พดนะครับ และก็หลายหน่วยงานนะครับ ที่ร่วมกัน บูรณาการนะครับ ต้องการให้เกษตรกรไทยมีแหล่งน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการทำเกษตรนะครับ โครงการนี้นะครับ ผมเข้าร่วมพื้นที่4ไร่นะครับ นี่สระก็เรียบร้อยนะครับ ก็ปลูกหญ้าแฝกนะครับ แล้วก็มีการหว่านข้าวนะครับ ผมหว่านข้าวเพื่อป้องกัน การพังนะครับ น้ำนะครับ จากน้ำนะครับ หญ้าแฝกเนี่ยรากกว่าจะเดินนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ แต่ข้าวเนี่ยมันสามารถที่จะนะครับ รากเนี่ยสามารถที่จะเดินได้เร็วกว่านะครับ นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ การขุดสระ แต่การขุดสระเนี่ยเราต้องวางแผนนะครับ และผังให้ดีนะครับ หลักๆของผมเนี่ย คันขอบสระเนี่ยผมจะให้สูงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำลงในสระ นะครับ นี่ขนาดเราวางแล้วนะครับ ก็ยังมีบางพื้นที่ที่น้ำเซาะลงได้นะครับ หลักผมเนี่ยก็คือนะครับ ลักษณะ นะครับ ให้น้ำไหลออกนอกสระนะครับ เนี่ย พื้นที่เนี่ยเราต้องให้ขอบสูงนะครับ ให้น้ำไหลนะครับ เราก็ขุด ทำร่องน้ำนะครับ ทำร่องน้ำ ทำร่องน้ำ ทำบ่อพักน้ำนะครับ ตรงนี้ บ่อพักน้ำ เพื่อดักตะกอนดินนะครับ ดักตะกอนดินก่อนน้ำนะครับ ก่อนน้ำจะไหลลงในสระนะครับ นี่ครับ จะเป็นท่อที่น้ำจะไหลลงในสระ นะครับ ครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ มีข้าวนะครับที่หว่านไปนะครับ ลักษณะของคันสระ นี่คันสระ นี่ขอบสระด้านนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจะชันมากนะครับ สูงมากนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราบีบบังคับ นะครับ เพื่อให้ คันสระ ฝั่ง ล่างเนี่ยเสมอกับคันสระฝั่งที่ ผมได้ทำการขุดไว้เองนะครับ น้ำจากสระที่1นะครับ ถ้าเมื่อเต็มนะครับ เต็มสระที่1ก็จะไหลลงมานะครับ ในสระที่2นะครับ คันสระก็จะปลูกมะพร้าวนะครับ ปลูกแฝก ปลูกมะพร้าว ปลูกสับปะรดนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ปลูกไปบ้างแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ผมอาศัยการปลูกไม้ต่างระดับนะครับ นี่กระท้อนเนี่ย กินทรงพุ่มกว้างนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ทรงพุ่มอย่างน้อย8เมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดการนะครับแปลงนี้ผมวางระบบไว้ที่นะครับ ระหว่างต้น7ระหว่างแถว8เมตรนะครับ7คูณ8นะครับ ขอบสระก็เหมือนกันนะครับ ขอบสระก็จะใช้ไม้พุ่มใหญ่นะครับ สลับกับไม้พุ่มเล็กในกลุ่มของพวกกาแฟพวกโกโก้นะครับ นี่ก็เป็นสตอนะครับ ก็สลับกันไปนะครับ ระหว่าง8เมตรเนี่ย ก็จะมาใส่พวกกาแฟนะครับ หรือโกโก้เข้าไป4ก็จะเป็น4คูณ4ตลอดขอบสระ แต่ไม้หลักเราจะอยู่ที่8คูณ8นะครับ ไม้ที่เสริมเนี่ยพวกนี้มันอยู่รำไรได้นะครับ เมื่อไม้หลักเราโตขึ้นนะครับ ส่วนในร่องเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้ผสมนะครับ ก็จะเป็นส้มโอนะครับ ข้าวนะครับ ที่หว่านไว้ขอบสระนะครับ รากข้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้เร็วกว่าหญ้าแฝกนะครับ อันนี้ร่องกลางนะครับ ก็หว่านข้าวลงไปแล้วนะครับ ปลูกไม้ผสมผสานครับแปลงนี้ครับก็เป็นในกลุ่มของกาแฟนะครับผมจะใช้วิธีการยกร่องนะครับ แล้วก็ใช้เป็นหัวเล็กขุดเม็ดคูณเม็ดนะครับ ผสมแกลบ ผสมปุ๋ยแล้วก็ปูนขาว เพราะว่าดินที่ขึ้นมาเป็นดินสระนะครับ ดินเหนียว ชั้นล่างนะครับ ต้องมาทำร่องแล้วก็เติมพวกวัสดุปลูกลงไปครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่มของกาแฟนะครับ นี่ครับลูกนะครับ ลูกหยีนะครับ เต็มพื้นนะครับ เพราะปีนี้เราปล่อยนะครับ ข้างบนมีต้นแม่นะครับ ลูกค่อนข้างจะเต็มต้นนะครับ อันนี้ก็จะปลูกในกลุ่มของมันวรีไว้กินนะครับพวกนี้ อันนี้ก็จะทำซุ้มไว้ปลูกถั่วนะครับ ปลูกถั่วต่อด้วย แต่จะเอาองุ่นมาลงนะครับในซุ้ม แต่ลักษณะการเลี้ยงแดดนะครับ ไม่มีโรงเรือนนะครับ นี่ก็ปลูกถั่วไว้ก่อน ส่วนไม้บริเวณใกล้ที่พักก็จะเป็นไม้ใช้สอยเล็กๆนะครับ ก็จะมีมะกรูดมะนาวนะครับผลไม้ มะม่วงหาวพวกนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่จะปลูกไม้ผลหลักเหมือนกันนะครับ10 คูณ 10แล้วก็หวานข้าวนะครับ ทำข้าวนะครับ10 คูณ 10ยกร่องเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็คือหลุมไว้เตรียม ปลูกนะครับดินสังเกตดินนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นดินที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ขอบคันสระก็เหมือนกันนะครับปลูกไม้หลัก8 คูณ 8นะครับเสริมด้วยโกโก้หรือกาแฟนะครับ ขอบสระมันจะเป็นระดับชั้นนะครับชั้นบนเนี่ยเราจะปลูกไม้หลักชั้นล่างเราปลูกไม้เสริมอย่างพวกฝรั่งนะครับนี่ลงฝรั่งหงเปาซื้อไปนะครับ ฝรั่งไส้แดงนะครับ แล้วก็มีนะครับ อีกส่วนอีกชั้นข้างล่างเนี่ย ตอนนี้กำลังลงอันนี้หว่านข้าวไว้นะครับ เดี๋ยวดูต้นที่งอกก็คือลง นี่ครับ ฟักทองนะครับ ลงฟักทองเพื่อต้องการให้ ยอดของฟักทองเนี่ย เลื้อยลงไปในชั้นของหน้าผานะครับจะไม่ให้ยอดนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับ ให้เลื้อยลงไปเพื่อ ช่วยเกาะดินอีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยที่เป็นหน้าผาทั้งหมดเนี่ยจะใช้ฟักทองนะครับ เลื้อยลงไปนะครับชั้นล่างนะครับ เนี่ยปลูกฟักทองนะครับเพื่อให้เลื้อย ชั้นบนนะครับปลูกฝรั่งแล้วก็ไม้หลัก ไม้เสริม ชั้นล่างตรงนี้โครงการนะครับหลังจากนี้เสร็จก็จะปลูกหมากนะครับซึ่งจะเป็นหมากเตี้ยไม่ใช่หมากสูงนะครับ จะใช้หมากเตี้ยปลูก ส่วนคันสระล่างเนี่ยก็จะเป็นมะพร้าวอีกชั้นหนึ่งนะครับ ปลูกไม้ต่างระดับ นะครับคันบนจะไม่ปลูกหมากสูงเพราะว่า มันจะ มีปัญหากับไม้หลักชั้นบนนะครับเมื่อหมากมันสูงขึ้น ขณะใช้ของหมากเตี้ย ครับพื้นที่การจัดการเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ นี่ก็ข้าวที่หว่านเอาไว้เพื่อป้องกัน นะครับการพังทลาย นะครับ นี่ กำลังขึ้นนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ ผสมผสาน ยึดหลักตามลักษณะ พื้นที่ของดินของตัวเองนะครับ เราใช้หลักสากลเข้ามาช่วย ควบคุมดูแลแต่ว่าปฏิบัติจริงเราใช้หลักปฏิบัติของพื้นที่ของเราลักษณะพื้นที่ชันนะครับ พื้นที่ต่างระดับนะครับพื้นที่ดินแข็งดินเหนียว ดินร่วนนะครับต่างกันนะครับ อันครับฝั่งที่ไกลๆฝั่งนู้นอ่ะฝั่งที่ผมทำเองอ่ะฝั่งนู้นจะเป็นหน้าดินทั้งหมดเพราะว่าเราลอกหน้าดินแล้วมา กลบกลับนะครับฝั่งนู้นไม้ลักษณะจะเขียวแล้วก็โตเร็ว ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะของดินสีจะ สวยงามมากแต่ว่าธาตุอาหารในดินค่อนข้างจะน้อยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่ เปิดโอกาสให้กับชาวบ้านหรือเกษตรกรได้มี สระน้ำเพื่อใช้ในการทำการเกษตร นะครับ มีน้ำเราก็ใช้สอยอย่างอื่น ได้ดีมากนะครับเอาไปใช้รดน้ำต้นไม้ใช้ใน การประมงก็ได้นะครับปล่อยปลาปล่อยอะไรก็ได้นะครับถ้าไม่มีระบบน้ำก็จะมีปัญหานะครับส่วนหนึ่งที่ผมปลูกเอาไว้ทั้งหมดเนี่ย ยังไม่มีระบบน้ำนะครับแต่ว่าผมใช้ สารโพลิเมอร์นะครับ รองด้านล่างนะครับไม้นี้ปลูกมาหลายวันแล้ว นะครับ อีกแปลงฝั่งนู้นก็ยังไม่มีระบบน้ำนะครับ มีแต่วางท่อยังไม่ได้วางเครื่องสูบน้ำนะครับก็ใช้สารโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับปลูกมาประมาณ5 เดือนแล้ว ยังไม่มีต้นตายนะครับในกลุ่มของลำไยคิดตันม่วงจัมโบ้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้รวมนะครับ แล้วก็ที่พักอาศัย โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่มอบนะครับโอกาสให้กับเกษตรกรนะครับในการทำเกษตรครับ ผมปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ